สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด CHANNEL นะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวครับ ก็เป็นการลงทุนเป็นการเงินอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ลงทุนด้านธุรกิจการท่องเที่ยว หรือเป็นการกระจายรายได้ให้กับจังหวัดหรือภูมิภาคหรือประเทศนั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาไปที่ Flower Hill Cafe and Farm ที่ บ้านปวงทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนครับ เส้นทางที่เดินทางไปก็เข้าได้สามทางนะครับ มาทางลี้ก็ได้ ไปทางแม่อาวก็ได้นะครับ หรือมาที่ห้วยห้วยแหนป่าไผ่นี่ก็ได้นะครับ สภาพที่เห็นก็คือ ก็จะมี ชิงช้านะครับ มีการปลูกดอกไม้ เป็นเนินเขาท่านผู้ชมครับ สภาพของทุ่งหัวช้างก็จะเป็นเนินเขา สวยงามทีเดียวนะครับ ในตัว ของ ฟาร์ม Flower Hill ก็จะมี มีร้านอาหารนะครับ มีมุมถ่ายภาพอยู่มุมสูงครับ มองไปก็เห็นนะครับ แล้วก็ข้างๆก็คาดว่าอาจจะมีคนเตรียมที่จะทำอีกนะครับ ก็จะมีดอก อ้อดอกหญ้านะครับ มีดอกหญ้า แล้วก็มีดอกไม้สีแดงๆสดใส นะครับ วันที่ไปก็เป็นช่วงหน้าหนาวครับ ดินฟ้าอากาศก็ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ดอกไม้แดงๆนะครับ น่าจะเป็นดอกกระดาษดอกหงอนไก่ ทำนองนี้นะครับ แล้วก็ ดอกสีม่วงผสมกับดอกหญ้าครับ เป็นมุมถ่ายภาพ ในขณะที่ไปก็จะมี นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวดูมุมถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ผมก็ถือโอกาสเก็บภาพตัวเองด้วยนะครับ เป็นที่ระลึกนะวันหนึ่งเราได้เดินทางไป แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนนะครับ ของบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนก็มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆ มีที่พักอยู่ด้วยนะครับ ข้างบนนะครับ มีห้องพักประมาณสัก สี่ห้า ห้อง เนี่ยด้านหลังผมเนี่ยแหละครับ ด้านหลังที่ผมยืนถ่ายเนี่ยนะครับ นี่คือดอกหญ้า ก็พยายามหมุนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดู ภาพรอบๆนะครับ ก็มีสองสาวมีไอ้หมูนะครับ ช่างภาพนี่ น้องทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ครับ เป็นช่างภาพมีกล้องสารพัดกล้องนะครับ ก็ได้ความรู้จากน้องเขาด้วย ก็ถือโอกาสไปท่องเที่ยวกันนะครับ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ไปกระจายรายได้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวใน จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ภาคเหนือเราเป็นดินแดนที่สวยๆงามๆครับ ถือโอกาสไปพักผ่อนตอนนี้ปี หกห้าหกหก ก็ยังเปิดบริการเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้คุยกับผู้ประกอบการนักลงทุนด้วย เขาบอกว่า เขาชอบด้านนี้นะครับ ก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ก็ไปได้นะครับ มีที่พักของ ทุ่งหัวช้างก็มีที่พัก หลายแห่งมีรีสอร์ทที่จะบริการท่านผู้ชมได้นะครับ ดูภาพรวมๆนะครับ จะเห็นภูเขาเนินสูงทีเดียวครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ